และแล้วสคูลบัสอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ ฉันพร้อมปกป้องเธอ รถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญ หัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟ นายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญ เป็นกัปตันเรือ เป็นกัปตันสุดเท่ เป็นกัปตันเครื่องบิน เป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันที ความคุ้มครองของเธอตลอดทาง เราจะเดินอย่างกล้าหาญ เติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่สิบเอ็ดเครื่องบินบนต้นไม้
วันนี้เรามาดูสิว่าปูปูและเพื่อนจะเจอกับอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆ ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
สกูบัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน
บ๊อบบี้
หืม
เครื่องบินกระดาษวิชางานประดิษฐ์เสร็จแล้วล่ะ
นี่ฉันก็พับเสร็จแล้วร่อนได้ไกลกว่าของนายอีก
อ๋อของฉันร่อนไกลกว่า
โดบี้งั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีมะ
ดีเลยดีเลย
โรงเรียนอนุบาลซันชาย อรุณสวัสดิ์ครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์ปูปู
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
เอ้ย
อ๋อ
ฮึบ
ว้าวว้าวว้าว
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์แซนดี้
สวัสดีครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนานฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิงั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ปูปูขอบคุณนายมากนะ
ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะปูปู
ฮ่าฮ่า เห็นมะเครื่องบินกระดาษฉันแหลมปะ
ดูของฉันนี่
ฮะ
ฮะ เออเอ้ย
<laughs> ของฉันแหลมกว่าอยู่ดีอ่ะ อะฮะ บัลลี่ เรามาเล่นด้วยกันเถอะ
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยบัลลี่รีบลงมาเล่นเครื่องบินกระดาษกันหืมอ้าวบัลลี่อย่าเพิ่งไปสิ เฮ้ยอึบ เฮ้ยอึบอึบอ่ะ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 อ้าว
อ๋อบ๊อบบี้ นี่ บ๊อบบี้จ๊ะไม่ควรปีนต้นไม้นะมันอันตรายนะจ๊ะ
โอ้
เด็กๆทุกคนได้เวลาพับเครื่องบินกันแล้วล่ะจ้า
เออ
เตรียมกระดาษกันหรือยังจ๊ะ
เตรียมแล้วค่ะ
เตรียมแล้ว
เยี่ยมมากจ้ะงั้นพวกเราก็พับเอ่อพับอะไรดีนะ ขอครูคิดสักครู่นะจ๊ะ
อ๋อ
อืมยานเจ้าหญิงกระดาษ
อ๋อ
ดีไหมจ๊ะ เด็กๆทุกคน
ว้าวดีครับดีครับ
คุณครูแซนดี้เราอยากฝึกพับค่ะ
อาจารย์แซนดี้รีบสอนพวกเราเถอะ
ถ้างั้นครูจะสาธิตให้ดูเด็กๆจ๊ะขยับมาเลยจ้ะ
ฮะ
ก่อนอื่นพับกระดาษลงครึ่งหนึ่งเด็กๆทุกคนพับตามครูทีละ step นะจ๊ะ
พับโลด
เอ๊ะ เอ๊ะ
ว้า
แต่เราพับเสร็จกันแล้วนี่ งั้นเอางี้มาแข่งกันอีกทีมะ
จัดไป
<laughs> ยานโดบี้ออกตัว ฮ่าครั้งนี้ไกลกว่าเดิมแล้ว ไงบ๊อบบี้ฉันมีอาวุธลับด้วยเดี๋ยวจะโชว์ให้นายดูฟูฟู
อ่า
ฮะดูให้ดีนะ เออเยอะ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 ฮึบ
ไหนเอามั่งยานไดโนเสาร์พวยพุ่งว้าวโห ฮ่า
โห
อ้าว
ฮะ
ว้า
โอ้
ฮะเฮ้ย
มันติดต้นไม้แล้วอะ
โอ้โหสูงชะมัดเลย
หยิบไม่ถึงด้วยสิ
โดบี้นายมีทางหยิบลงมาไหมโอ้ย
อุ้ย ฮะ
นั่นมัน ฮะ อื
ฮะ
ม โดบี้ฉันปิ๊งไอเดียแล้วล่ะ
ฮะ
ฮ่าฮ่า กระดึบ
บ๊อบบี้คุณครูแซนดี้บอกว่าห้ามปีนต้นไม้นะ
อืมไม่เป็นไรฉันจะรีบลงมากระดึบกระดึบกระดึบ
เดี๋ยวบ๊อบบี้แย่แล้วทีนี้จะทำยังไงอะ
เฮ้ยอึ๊ะเฮ้ย
คุณครูแซนดี้
ยานเจ้าหญิงกระดาษพับเสร็จแล้วจ้ะ
ว้าวยานเจ้าหญิงครูแซนดี้พวกเราก็พับเสร็จแล้ว
คุณครูแซนดี้แย่แย่แย่แล้วฮะบ๊อบบี้ปีนขึ้นต้นไม้ไปแล้ว
ฮะ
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 เฮ้ย
บ๊อบบี้หยุดก่อนอย่าขยับบนต้นไม้มันอันตรายนะหยุดเดินเดี๋ยวนี้เลย
ผมจะต้องไปเก็บยานไดโนเสาร์กระดาษให้ได้
บ๊อบบี้จับกิ่งไม้เอาไว้นะอ๋อแย่แล้วจะทำยังไงดีอ๋อใช่ครูต้องกดเรียกปูปู กดเรียกปูปู
ลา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  อ๋อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นปูนปูน เหรอ ยอด อ่าฮ่าเฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูบ๊อบบี้ติดอยู่บนต้นไม้
อ๋อ เข้าใจแล้วสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีก็พังครับใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโนบัสปูปูเปลี่ยนร่างได้
บ๊อบบี้ปีนลงจากต้นไม้ไม่ได้เราควรเลือกใช้โหมดรถดับเพลิง ปูปูแปลงร่าง กัปตันทีมดับเพลิงปูปูปฏิบัติการ
บ๊อบบี้จับกิ่งไม้เอาไว้
ฮะ กัปตันทีมดับเพลิงปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ดับเพลิง ปูปูโปรดช่วยบ๊อบบี้ด้วยจ้ะ
คุณครูแซนดี้ไม่ต้องห่วงกัปตันทีมดับเพลิงจะกู้ภัยเดี๋ยวนี้ปูนปูน ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นผมต้องหาก่อนว่าบ๊อบบี้อยู่จุดไหนเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะทำงาน
ปูปูฉันฉันอยู่ตรงนี้
หาเจอแล้วบ๊อบบี้ฉันกำลังมาช่วยแล้วปูนปูนบันไดหนีไฟปูนปูน
บ๊อบบี้จับแน่นๆนะ
ไม่ได้การฉันต้องหาทางตัดต้นไม้พวกนี้ก่อนปูนปูน เฮ้ย ฮะฉันคิดออกแล้วเลเซอร์ปลายปากกาปูนปูน
บ๊อบบี้จับ ไว้นะ
เยอะเยอะเยอะปูปูปูช่วยช่วยด้วย
บ๊อบบี้ไม่ต้องกลัว เรียบร้อยบ๊อบบี้ค่อยๆก้าวลงที่บันไดหนีไฟฉันจะรับนายเองปูนปูน
บัลลี่
เฮ้ยเอ้ยบัลลี่อย่าเหยียบฉันสิ
ระวัง
ฉันสิกิ่งไม้จะหักแล้วจะหักจริงๆแล้วนะจะหักจริงๆแล้วนะ
อันตราย
เบาะลมนิรภัยยิงได้
โอ้ย ปูปูคุณครูแซนดี้ต่อไปผมไม่กล้าแล้วฮะ
บ๊อบบี้จ๊ะสำนึกผิดก็ดีแล้วต่อไปอย่าดื้ออย่าซนอีกนะ
บ๊อบบี้ปีนต้นไม้อันตรายนะต่อไปห้ามทำแบบนี้อีกนะถ้าหยิบของบนที่สูงไม่ถึงพวกเราควรให้ผู้ใหญ่ช่วยนะปูนปูน
ฉันฉันทราบแล้วล่ะ
นี่บ๊อบบี้เรามาแข่งกันอีกรอบครั้งนี้เครื่องบินฉันต้องบินไกลกว่าเดิมแน่
ได้เลยโดบี้งั้นมาใช้อาวุธลับกัน
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน สถานีเกล็ดความรู้เฮ้
เด็กๆทุกคนรู้หรือไม่ว่ามีสิ่งของใดบ้างที่เราไม่ควรปีนป่ายตามใจ
พวกระเบียงกับพวกราวบันได
ถูกต้องจ้ะขณะเล่นสไลเดอร์หรือเครื่องเล่นอื่นๆก็ควรมีผู้ใหญ่ดูแลอยู่ใกล้ๆนะจ๊ะ
สรุปแล้วเวลาเจอเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ควรขอความช่วยเหลือจากคุณครูหรือว่าพ่อแม่นะครับ
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้ะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายเด็กๆลาก่อนตอนที่สิบสองลูกผู้ชายตัวน้อย
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆ
โอ้อรุณสวัสดิ์
ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วสกูบัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน
อ๋อ
เอ๊ะ
น่ากลัวจังเลย
เบรกกระทันหันต้องระวัง ดีซี่เป็นอะไรเหรอ
ปูในรถมีแมลง
แมลงงั้นเหรอ
ฮะ เฮ้ยนี่นะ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 เฮ้ยนี่นะดีซี่ไม่ต้องกลัวฉันไล่ให้เอง
เอ๊ะมันแรง
ชะแวบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
นี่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  ตบพายุไซโคลน
ตบสายฟ้าของกระพัน
ดูชนะ
รวมพลัง เรียบร้อย
พี่ชายกับบ๊อบบี้พวกนายเก่งจังเลย
แหงอยู่แล้วฉันแข็งแกร่งที่สุด
โดบี้ฉันต่างหากเล่าที่แข็งแกร่งกว่านาย
ฉันต่างหากเล่า
ฉัน
โดบี้กับบ๊อบบี้คาดเข็มขัดนิรภัยเถอะนะเราจะออกเดินทางแล้วนะปูนปูน
เฮ้ย
บ๊อบบี้พอถึงโรงเรียนแล้วมาแข่งกันอีกมา
แข่งก็แข่งสิ
โรงเรียนอนุบาลซันชาย อรุณสวัสดิ์คุณครูแซนดี้
สวัสดีปูปู
สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
อ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิงั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะปูปู
อาจารย์แซนดี้บนต้นไม้หน้าห้องครัวมีรังผึ้งรังหนึ่งรีบกำจัดทิ้งเถอะค่ะ
รังผึ้งเหรอค่ะ เด็กๆจ้า ครูมีภารกิจเร่งด่วนต้องรีบจัดการพวกเธอเล่นที่สนามกันไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็ระวังตัวด้วย
รับทราบค่ะ
แซนดี้ นี่บ๊อบบี้ แข่งเป็นจุดแข็งของฉันกล้าดวลกับฉันนะ
จริงดิฉันว่าฉันเจ๋งกว่านายนะ
เตรียมตัว ไป
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เย้ฉันชนะแล้วฮะ
น่าเกลียดโดบี้มาแข่งกันอีกรอบ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ดูฉันบ้าง โอ้ยเท้าของฉัน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออดาวเต็มท้องฟ้าเลยเพื่อน ยอมยอมแพ้หรือยังล่ะฉันคนนี้แหละลูกผู้ชายตัวจริงล่ะ
ยอมแพ้หรือยังล่ะ อ๋อบ๊อบบี้
หืม
นายยังไม่ทันชนะเลย
รังผึ้งรังนี้นี่
ฮะ เอ๊ะ
ขจัดยากจังเลยนะ
อ๋อ ถูกต้องต้องใช้อุปกรณ์เสริมช่วยแล้ว
อืมไปหากัน
เออ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
เออ โดบี้จะแข่งอันนี้จริงๆเหรอพวกพวกมันไม่ต่อยคนนึงไงอะ
เฮ้ยบ๊อบบี้นายป๊อตเหรองั้นฉันก็คือลูกผู้ชายตัวจริง
ใครป๊อตกันเล่างั้นฉันก่อน ฮึ่ม
ฮะไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องเริ่มก่อน
อย่างนี้ฉันก็แพ้นะสิไม่ได้ไม่ได้
งั้นเราเริ่มพร้อมกัน
อืม เฮ้ยจริง เฮ้ย
ฮะ
ฮะ อืมเฮ้ย
ฮะนี่ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สำเร็จแล้วฉันเก่งที่สุด
ฉันก็มีส่วนช่วยฉันก็เก่งนะ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ มาแล้ว
ช่วยเราด้วยฮะคุณครูแซนดี้
ช่วยเราด้วย
ฮะ ดอบบี้ บ๊อบบี้ พวกเธอเป็นอะไรอ่ะ ฮะ พระเจ้า ทำไมผึ้งออกมาได้ล่ะ ครูแซนดี้จะขอปกป้องพวกเธอเอง เฮ้ย อาจารย์
โอ้
เด็กๆจ้าเข้ามาหาครูเร็วเข้า กดเรียกปูปู
ลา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  อ๋อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นปูนปูน เหรอ เฮ้ย ฮ่า เฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปู ตอนนี้เราเจอเรื่องยุ่งแล้วล่ะ
ฮะ เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
ที่ก็ทำพร้อมให้เครื่องเปลี่ยนรางนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนรางได้
รังผึ้งหล่นลงมาบนพื้นผึ้งกำลังโจมตีคนใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงขับไล่ผึ้งได้เราควรเลือกใช้โหมดรถดับเพลิง ปูปูแปลงร่าง กัปตันทีมดับเพลิงปูปูปฏิบัติการ กัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาช่วยแล้ว
กัปตันทีมดับเพลิงปูปู
ให้เป็นหน้าที่ฉันกัปตันทีมดับเพลิงปูปูกู้ภัยด่วนปูนปูนปืนฉีดน้ำแรงดันสูงยิ่ง หมดปัญหาแล้วปูนปูน อ๋อ ผึ้งฝูงนี้ดื้อมากๆต้องหาวิธีอื่นซะแล้ว รังผึ้งเหรอผมคิดวิธีดึงดูดผึ้งได้แล้วคุณครูแซนดี้ผมขอฝากเด็กๆด้วยนะครับ
ระวังตัวด้วยนะ
อืมเจ้าผึ้งน้อยบ้านของพวกนายอยู่ที่นี่แล้ว ฮะ
ฮะ
ไปนะออกไปนะอย่ามาต่อยฉัน
อ้าวต้นไม้ต้นนี้แน่เลยฝูงผึ้งน้อยต่อไปที่นี่คือบ้านใหม่ของพวกนายแล้ว ภารกิจขับไล่ผึ้งสำเร็จแล้วปูนปูน
ตบสายฟ้าของกระพัน
พายุไซโคลน
โดบี้โดบี้บ๊อบบี้พวกนายเท่มากเลย
ผึ้งตัวสุดท้ายเรียบร้อย
เอาละโดบี้ฉันยอมรับแล้วว่าพวกเราคือผู้แข็งแกร่ง
ฉันแข็งแกร่งอยู่แล้วโดนต่อยตั้งหลายตุ่มยังไม่ร้องสักแอะเก่งปะล่ะ
ฉันก็โดนน่ะฉันก็เก่งนะ
โดบี้กับบ๊อบบี้พวกเธอโดนผึ้งต่อยเหรอจ๊ะต้องรีบทายารู้ไหม
ไม่กลัวเพราะเราเป็นลูกผู้ชาย
ใช่เราไม่กลัวหรอก
โยกกลับมาแล้ว
ปูปูขอบคุณนายมากนะที่ช่วยพวกเราแก้ปัญหา
ขอบคุณ
ปูปูมาก
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
ปูปูนายพาผึ้งน้อยไปที่ไหนแล้วล่ะ
ฉันพาพวกมันไปอยู่นอกเมืองแล้วและช่วยหาบ้านใหม่ให้ด้วยปูนปูน
งั้นก็เยี่ยมเลยจ้ะอ๋อจริงสิพวกเธอนี่ก็เหลือเกินทั้งดื้อทั้งเกเรเลยนะใจกล้าไปแหย่ผึ้ง
ผมผมแค่แข่งกันว่าใครเป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่งกันแน่
อืม
ลูกผู้ชายตัวจริงจะปกป้องตัวเองและผู้ที่อ่อนแอไม่สร้างปัญหาให้ผู้อื่นปูนปูน
ปูปูเราสำนึกผิดแล้ว
แต่ว่าพี่ชายกับบ๊อบบี้ tag team กันไล่ผึ้งปกป้องพวกเราด้วย
ดีซี่พูดถูกจ้ะถึงแม้พวกเธอจะสร้างปัญหาแต่สุดท้ายก็ปกป้องทุกคนอย่างกล้าหาญ
คุณครูแซนดี้แล้วเราเป็นลูกผู้ชายตัวจริงไหม
<laughs> เป็นทั้งลูกผู้ชายอืม แล้วก็เด็กดื้อด้วยจ้ะ
สถานีเกล็ดความรู้ เฮ้
เด็กๆทุกคนรู้หรือไม่ว่าในชีวิตเราลูกผู้ชายตัวน้อยควรเป็นแบบไหน
เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ ดูแลน้องชายน้องสาวแบบนี้ก็เป็นลูกผู้ชายตัวน้อยได้แล้วฮะ
ดูแลครอบครัวสุภาพเป็นมิตร
พวกเราก็จะเป็นคนเก่งและกล้าหาญที่สุดแล้ว
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วจ้ะ
ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า
ลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น